ช่วยด้วยค่ะโจรวิ่งราว
ฮะโจรวิ่งราว ไปก่อนนะ โอ้ย
อ้าวทรายมานี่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 ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ย
อ้าวทราย
โอ้ยพิมพ์
แม่ไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่
เออสวัสดีนะเป็นไงบ้าง
อื ม โอ้ยฉันน่ะสบายดีมากเลยแล้วเธอไม่ได้เจอตั้งนานเป็นไงบ้าง
โอ้โห ฉันน่ะตัวฉันเองอ่ะก็สบายดีแต่ว่าทีเนี้ยแม่ฉันน่ะสิ
หืม แม่เธอที่ป่วยหนักอยู่เหรอเห็นบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วนี่
ใช่ ตอนแรกอ่ะก็ดีขึ้นนะแต่ว่าตอนเนี้ยอาการอ่ะกำเริบอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ ช่วงนี้นะแบบเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยอ่ะแล้วเงินที่ได้มานะก็หมดไปกับค่ารักษาพยาบาลหมดเลยอ่ะ
โอ้ยทราย ฉันจะช่วยเธอยังไงได้บ้างเนี่ย
โหขอบใจเธอมากนะ เฮ้ยฉันอ่ะก็เครียดอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เฮ้ย อืม เฮ้ย เงินเกลี้ยงบัญชีแล้ว แล้วอย่างเงี้ยจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่เนี่ย เฮ้ย โทรศัพท์ ฮัลโหลพิมพ์
ทรายฉันรู้แล้วนะว่าจะช่วยเธอได้ยังไงอะ
หึ ฮะจริงเหรอ
นี่พรุ่งนี้อะมาเจอฉันที่ร้านเดิมนะ
อ๋อได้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 
โอ้ยเพราะโควิดแท้ๆไม่มีใครออกมาให้ปล้นเลยเอ้ยเอ้ย เออเออเออไม่มีใครรู้ใช่ไหมเนี่ยเราเป็นโจร ในซองนั้นต้องมีเงินแน่ๆนอนอืมดีเลย
อ้าวสวัสดีพิมพ์
อ้าวทรายมาแล้วเหรอหืมทรายนี่ไง คือถึงแม้ว่ามันอาจจะ ดูเล็กน้อยอะแต่ฉันให้ด้วยใจจริงๆนะฉันอยากจะช่วยรักษาแม่เธออะ
โอ้ อืมนมบุก ดูแล้วเรา
ฮะ
ขอบใจนะพิมพ์ โอ้โห อุ้ยมันจะเยอะไปไหมอะพิมพ์
โอ้ เยอะสงสัยฉันจะเป็นล้านมันก็ล้านล้านล้านมันก็ล้าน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  เสร็จเราแน่
เฮ้ยไม่เยอะเลยแค่นี้เองเราอะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานช่วยเหลือเพื่อนแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอกรับไปเถอะนะ
โอ้ยจะมาแกรงใจมากเลยอะแต่ว่ายังไงก็ขอบคุณนะ เนี่ยแม่ฉันอะจะต้องหายดีแน่ๆเลย
เฮ้ยแค่นี้ไม่ได้นะแค่นี้เราต้องปล้น ฉันขอนะ
เฮ้ย เฮ้ยโจรวิ่งราวโจรวิ่งราวใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะโจรวิ่งราว
ฮะโจรวิ่งราว ไปก่อนนะ โอ้ย โอ้ยใครขับคาเนี่ย จับโจรได้แล้วจับโจรได้แล้วไปส่งตำรวจเลย แผนนี้ไม่ work หรอก ต้องแผนใหม่ พี่ แต่ฉันนะ
อืม
ขอบใจนะ
นี่อยู่นั่นนี่คือการจี้
โอ้โหผิดทาง
ฮะทางตรงไหน
นี่ไง
นี่
อ๋อ
เอ้าไปบอกเขาทำไมนะ
ต้องไม่อยากซื้อได้เอาซองนั้นมา มา
มี ได้ ยา ไม่แอมฉันหรอก
โอเค เฮ้ยไม่ได้ต้องแผนใหม่ งานนี้ต้องไปอ่ะ
เห็นไหม
ชา ยา ยา เอาซองมาเดี๋ยวเข้า
เอาไป
ขอบคุณมากครับ ฮ่าง่ายมากเลยบาย วิธีนี้แหละสำเร็จยา เอาเราไม่มียาไม่ เดี๋ยวนะลองดูก่อนลองเอาใหม่โอเคไม่มี
โอ้ยพิมพ์งั้นเดี๋ยวฉันอะรีบไปก่อนนะฉันจะรีบไปรักษาแม่
อืมแม่เธอต้องหายแน่ๆสู้ๆนะ
ขอบใจนะ
เออจะเป็นไงนี่จะเป็นไงนี่เงินจะไปแล้วเงินจะไปแล้ว
อ่ะคุณลูกค้าขอบคุณนะคะโอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เอามา
ไม่ได้
เอามา
มันเป็นของสำคัญมาก
เอามา
โอ้ย
ขอบคุณ
เฮ้ย ผิดทาง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยทำไงดีอะพิมพ์ของที่เธอให้ฉันอะโดนโจรปล้นไปแล้วอะ
ฮ่าฮ่า ในที่สุดเงินก็เป็นของฉันดูสิ มีเงินกี่ก้อน เนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย ฮะ สมุนไพรแช่เท้าเหรอ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกทรายแค่สมุนไพรแช่เท้าอะที่บ้านฉันมีตั้งหลายลังแน่ <laughs> สั่งมาเพียบเลยเดี๋ยวฉันเอามาให้เธอใหม่นะ
อ๋อเออขอบคุณมากนะพิมพ์ว่าแต่ทำไมโจรอ่ะถึงอยากได้ ยาสมุนไพรแช่เท้าอ่ะอ๋อหรือว่า โจรอ่ะเขาก็ปวดเท้าเหมือนแม่ฉัน